Sorry ค่ะทุกคนมันรีบ
อะอะอะก่อนเข้าไปดูคลิป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กิ๊กก่อนนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นเช้านะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วจะไปทำงาน เปิดตู้เย็นไม่มีกับข้าวค่ะ เจียวไข่เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวนะ สายแล้วด้วย รีบ เมื่อวานกับข้าวหมดตู้เย็นเลยนะคะ โอ้เอาตอนเดือดแล้วสิ รีบมาก รีบมากทุกคน ใส่รสดี อืมรสดีก็เป็นก้อนเหลือเกิน เค็มไหมเนี่ย อ้ายลืมใส่น้ำมัน เดี๋ยวไหม้โอเคค่ะทุกคน วันนี้ไข่เจียวของเรามันต้องสำเร็จนะ วันก่อนมันสวยมาก มันเบี้ยวอย่างงี้วะตอนนี้แปดโมงสี่สิบห้าแล้วนะคะ เรามัวแต่มายืนเจียวไข่อยู่เนาะ ข้าวเราเวฟไว้แล้วอะ จริงแบบ การทำกับข้าวไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเราเลยนะคะ มันไม่ใช่อะ และมันก็จะไม่มีวันใช่ด้วยนะ ไม่ชอบ ถ้าเราไปซื้อเขากินนะคะ ที่ทำงานสองฟองบวกข้าวอ่ะ สามสิบถึงสามสิบห้าบาท ใส่หมูสับไปด้วยสี่สิบบาท เรายอมแบบตื่นมาเจียวแป๊บหนึ่งดีกว่าเนาะ ดูเหมือนคนทำกับข้าวเป็นเลยอะ นี่นะคะ ไข่เจียวของเรา น่ากินเปล่า น่ากินมาก ไม่อยากจะกิน ไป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 ห่อข้าวกัน ว้าว ภายใต้ความ เร่งรีบ ข้าวเราเวฟเสร็จแล้ว ใส่ฝั่งนี้ไปดีกว่า สายแล้วสายแล้วสายแล้ว สายแล้วทุกคน นี่ไข่สี่ฟองนะเนี่ย ตกอ่ะ ตกดินกินได้ตกหายเอาไปกิน Sorry ค่ะทุกคนมันรีบ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูไข่เจียวไปทำงานวันนี้นะคะ เห็นทั้งขั้นตอนการทำแล้วก็ความวุ่นวายตอนเช้า โอ๊ะ ไปแล้วบ๊ายบาย